องค์ความรู้ใหม่ก็สู่เชิงพาณิชย์ซึ่งเป็นหน่วยงานที่เราทำในมหาลัยขอนแก่น ส่วนโครงการย่อยที่ 2 ที่ 3 เราร่วมมือระหว่างมหาลัยขอนแก่นมหาลัยมหาสารคามมหาลัยเชียงใหม่และก็มหาลัยธรรมศาสตร์ ซึ่งจะใช้ resource ร่วมกันในการ สร้างองค์ความรู้ใหม่ชีวโมเลกุลการตรวจวัด และก็ศึกษาการระบาดรักษาทางคลินิก การวินิจฉัยโรคนะครับ ส่วนโครงการย่อยที่ 4 เราร่วมมือกับมหาลัยวลัยลักษณ์นะครับ สร้างแพลตฟอร์มอัจฉริยะสำหรับวินิจฉัยโรคร่วมกัน เนื่องจากว่าที่มหาลัยขอนแก่นเนี่ยเรามีคลังชีว วัตถุ ที่มีมาตรฐานสากลนะครับ ซึ่งมีทั้งเชื้อปรสิตเชื้อ ไวรัสแบคทีเรีย เซลล์ มะเร็ง และก็ซีรั่มหรือ อุจจาระ parasite ต่างๆ ซึ่งเราจะใช้ bioresource ที่ร่วมกันในการ สร้างความรู้ของกลุ่มวิจัยเรานะครับ ทีนี้ขออนุญาตนำเรียนโครงการย่อยที่1นะครับโครงการที่1คือการผลิตชุดตรวจ เพื่อนำไปใช้เชิงพาณิชย์ และก็ตีพิมพ์สร้างองค์ความรู้ใหม่ อันแรกสุดเราจะ เตรียม reagent นะครับ แล้วก็มี serum bank ซึ่งเรา มี แหล่งสะสมเชื้อคลังชีวภาพอยู่ เสร็จแล้วก็มาผลิต tetralophore นะครับ แล้วก็พัฒนา คุณค่าทางวิจัย โดยทดสอบกับคนที่เป็นโรคกับไม่เป็นโรคนะครับสุดแล้วก็ได้เป็น test ออกมาอย่างนี้ครับ เป็นถ้า positive ก็จะมี2 band negative มี1 band เป็น rapid test นะครับ ซึ่งสามารถตรวจใน whole blood ซึ่งเป็น homemade use หลังจากเราค้นพบใหม่แล้วเราจะยื่นข้อพบใหม่ตามพระราชไทย Act นะครับ หลังจากนั้นก็ยื่นเจ้าของผลงานวิจัยไปทางกลุ่มวิจัยวช เจ้าของทุน แล้วก็ยื่นจดสิทธิบัตรและจึงตีพิมพ์นะครับ ถ้าในการที่มี mass order มาจากแลบเราน้อยๆ เราก็ผลิตเองเพราะเราเนี่ยที่มาในขอนแก่นนี่เรามีหน่วยผลิตชุดตรวจซึ่งผ่าน standard นานาชาติ 9001 ISO 23485 อย.รับรองให้พัน ที่ผลิตชุดตรวจ ได้แล้ว เชิงจำหน่ายในถ้าเป็น mass ใหญ่ๆ เรามีพันธมิตรคู่ค้าคือบริษัทเทเทลเบลไซถ่ายทอดเทคโนโลยีไปใช้เลย นะครับสิ่งที่เราจะทำอย่างแรกในปี 3 ปีนี้เราจะทำอย่างน้อย 5 ชุดตรวจ ยกตัวอย่างเช่นพยาธิไหมครับ ชาวนาในอีสานหรือในลาวในเขมรเนี่ย เวลาเกี่ยวข้าวเขาจะเอาหอยโข่งมาทำลาบดิบๆหลังจากนั้นอีก2 อาทิตย์จะเกิดการปวดหัวคอแข็ง เจาะเลือดออกมาเนี่ยน้ำไขสันหลังจะเหมือนน้ำมะพร้าว ถ้าเรามีการใช้ชุดตรวจเนี่ยคนไข้ ที่ได้รับการวินิจฉัยถูกต้องกลับไป รักษาหายก็เป็นคุณภาพชีวิตที่ดี โดยผลงานของ กลุ่มย่อยนี้จะตีพิมพ์แล้วก็ จำหน่ายเชิงพาณิชย์ โครงการย่อยที่2เนี่ยเราเป็นการร่วมมือกันกับ ทางประเทศพม่าประเทศลาว แล้วก็เขมรแล้วก็เวียดนามคือเรามีนักศึกษาจากแม่น้ำโขงมาเรียนที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น นักวิจัย นักศึกษาที่มาเขาจะนำทรัพยากรชีวภาพมา ศึกษา เรียน ได้ความรู้ได้ปัญญากลับไปพัฒนาประเทศเขาครับซึ่งมียกตัวอย่างที่เราจะศึกษานะครับก็จะเป็นทางระบาดวิทยาของโรคต่างๆแล้วก็ศึกษาทางคลินิกของโรคพยาธิเลือดออกที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นเราผลิตชุดตรวจ parasite แบบเข้มข้นได้ JK Parasite Test แล้วก็เปรียบเทียบให้ศึกษา ทางแม่น้ำโขงนำไปผลิตใช้แล้วก็ได้ความรู้ไปอีกอันหนึ่งซึ่งก็คือการทำ transcriptome profile ของ parasite ที่ collect ได้ในแถบนี้ นะครับก็จะเป็นองค์ความรู้ใหม่ผลงานก็จะได้ ผลงานตีพิมพ์ โครงการที่3เนี่ยเป็นโครงการร่วมมือระหว่าง มหาลัย วัน มหาลัยธรรมศาสตร์มหาลัยเชียงใหม่และมหาสารคามมหาลัยขอนแก่น เช่นศึกษาความหลากหลายของประชากรน้ำจืดที่เป็นพาหะของ พยาธิใบไม้เลือด ศึกษาด้วยยาของแมลงในยุงลายที่ระบาดอยู่ในแถบแม่น้ำโขงศึกษาความหลากหลายของแมลงลิ้นฝอยดำลิ้นฝอยทรายเชื้อลิสที่เป็นพาหะของเชื้อลิสมาเนีย ในประเทศไทยลาวกัมพูชาและความหลากหลายของแมลงนะครับศึกษาความหลากหลาย microbial genetic diversity ในเหาเพราะในประเทศลาวกัมพูชาเนี่ยเด็กเล็กๆในอนุบาลเนี่ยเป็นเหาประมาณ 80-100% ซึ่งเราก็ไม่ทราบว่าเหาในประเทศนั้นเนี่ย พาหะนำโรคอะไรแล้วก็ศึกษาความหลากหลายของปรสิตในปงปลาตะเพียนน้ำจืดที่นิยมบริโภคใน ประเทศลุ่มแม่น้ำโขงซึ่งจะเป็นการเฝ้าระวังโรคส่วนโครงการย่อยที่ 4 เราร่วมมือกับมหาลัยวลัยลักษณ์ซึ่งจะเนื่องจากมหาลัยขอนแก่นกับมหาลัยลักษณ์เรามีแพลตฟอร์มของคลังชีววัตถุมากมาย ซึ่งเราจะใช้ biosource ร่วมกันในการส่งเสริมวิเคราะห์ช่วยสร้างแพลตฟอร์มอัจฉริยะ วินิจฉัยโรคสร้างระบบปัญญาประดิษฐ์ ประมวลผลภาพมาช่วยตัดสินใจการแพทย์และพัฒนาเทคนิคการวินิจฉัย ทางเทควิศวกรรมอัลกอริทึมชั้นสูง ผลลัพธ์ที่เราได้จากนี้คือผลผลิตเนี่ยเราจะถ้าเราได้แพลตฟอร์มอัจฉริยะเราจะเปิดสาธารณะให้นักเรียนหรือนักวิจัยในแลบ ถ้ามีรูป parasite หรือรูป objective ต่างๆ สามารถใส่เข้าไปและ identify วินิจฉัยได้เลย นะครับยกตัวอย่างที่เราทำตอนนี้เช่นพยาธิสตรองไกลอยดีซึ่ง เป็นกันมากในอีสานประมาณบางจังหวัดที่เป็น 60-70% วิธีการวินิจฉัยของพยาธิสตรองไกลอยดีคือต้องเพาะเลี้ยง แล้วก็เอา parasite ที่โตเกิดจากอุจจาระมา วินิจฉัย สิ่งที่เราทำก็คือเราถ่ายภาพพยาธิสตรองไกลอยดีเปรียบเทียบกับพยาธิปากขอ แล้วก็ใส่เข้าไปในระบบของเรา ถ้าวินิจฉัยเป็นสตรองไกลอยดีก็รักษาคนไข้หาย ก็กลับไปประกอบวิชาชีพได้ ก็เป็นโครงการย่อย 4 โครงการหลักที่เราร่วมมือกันระหว่างมหาลัยภูมิภาค เพื่อจะพัฒนา ทรัพยากรมนุษย์ตีพิมพ์ผลงาน และก็สร้างนวัตกรรมที่มีโอกาสทางเชิงพาณิชย์ ผลผลิตที่ได้การโครงการนะครับ เราสัญญาว่าจะผลิตชุดทดสอบต้นแบบยื่นจดสิทธิไทย อย่างน้อย 5 ชุด ตีพิมพ์องค์ความรู้ใหม่ Q Plus Q1 นะครับอย่างน้อยก็มีตามเกณฑ์ต้องมี tier หนึ่งหนึ่งเรื่องต่อปี แล้วก็นักวิจัยกลุ่มในกลุ่มวิจัยได้นักวิชาการสูงขึ้น นะครับจะมีพศลสส นักวิจัยหลังปริญญาเอกนักวิจัยบัณฑิตศึกษา ได้ทดต้นแบบเทคโนโลยีแพลตฟอร์มอัจฉริยะสำหรับวินิจฉัยโรคแพลตฟอร์มนี้จะเป็นแพลตฟอร์มสาธารณะ สำหรับเปิดให้ใช้ฟรีนะครับและใช้วินิจฉัยนักเทคนิคการแพทย์นักวิจัยสาธารณสุขต่างๆใส่ไฟล์เข้าไปแล้วก็วินิจฉัยได้เลย เนื่องจากเรามี คลังชีวภาพซึ่งเป็น parasite มากมาย ซึ่งสามารถเปรียบเทียบได้ แล้วก็ฝึกอบรมเทคโนโลยีประชุมแลกเปลี่ยนองค์การความรู้ ผลงานวิจัยที่จะนำไปใช้ประโยชน์นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ด้านนโยบาย นะครับ ก็ถ้าเราค้นพบใหม่เราจะถ่ายทอดสู่สังคม สู่แนวทางปฏิบัติ ด้านสาธารณะอบรม เจ้าหน้าที่สาธารณสุขในประเทศลุ่มแม่น้ำโขง จากประเทศลาว ประเทศกัมพูชา ประเทศพม่าพม่าตอนนี้นักศึกษาที่มาเรียนเนี่ยก็ยังมาเรียนแต่เข้าไปอบรมอาจจะยากอยู่ครับ แล้วก็ด้านชุมชน ถ่ายทอดการรู้เกี่ยว สร้างองค์ที่เกี่ยวเราค้นพบองค์ความรู้ใหม่แก่นักเทคนิคการแพทย์ เช่นกองควบคุมโรคหน่วยงานสาธารณสุขต่างๆพาณิชย์
ค่ะเรียนคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะคะ รวมทั้งผู้ให้ความสนใจในห้องประชุมแห่งนี้นะคะ แล้วก็ขอสวัสดีไปยังศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนที่เข้าร่วมการนำเสนอผ่านระบบ
สิ่งที่เราจะทำนะครับก็คือ รายงานองค์ความรู้ใหม่
Zoom Cloud Meeting นะคะลำดับต่อไปขอแนะนำคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ3 ท่านที่จะ
ขออนุญาตใช้สิทธิ์ ขออนุญาตเจ้าของจดสิทธิบัตรตีพิมพ์ เราจะยื่นสิทธิบัตรไทยและ
มาร่วมพิจารณาให้ข้อเสนอแนะในงานสัมมนาวิชาการและกิจกรรมการประกวด
อนุญาตให้ใช้สิทธิการผลิตเชิงพาณิชย์นะครับ สุดท้ายด้านวิชาการเราจะจัดประชุมวิชาการตีพิมพ์องค์ความรู้ใหม่
ผลงานวิจัยในครั้งนี้นะคะ
เพื่อให้เกิด
ท่านแรกท่านทัศนี
ความสัมพันธ์ในองค์การใน ประชาคมวิจัย นักศึกษาปริญญาเอกนักวิจัยอาจารย์ได้ตำแหน่งวิชาการสูงขึ้น
หัวหน้าผู้ตรวจราชการ
นะครับ ทีนี้ ขออนุญาตนำเรียน schematic ของ Apple Design ที่เราพยายามทำนะครับตัวอย่างเช่นการพัฒนาชุดตรวจโรคพยาธิใบไม้ตับ อันแรกเราเนี่ยก็จะ ได้ Data จากค่า proteomic ของ Secretory Secretory Antigen ของพยาธิใบไม้ตับ หลังจากนั้นก็เลือกโปรตีนมา นำมาทำโปรตีน array ไปตับ หลังจากนั้นเสร็จนะครับ เราทำโปรตีน array เทียบกับ คนไข้ที่เป็นโรคซีรั่มกับเป็นโรคกับไม่เป็นโรค เราจะได้โปรตีนมาประมาณ 37นำมาเข้าในแบคทีเรียโคลนนิ่งเป็น recombinant protein พอได้ทำแบคทีเรียโคลนนิ่งและ recombinant protein แล้วมันจะมีบางตัวที่ express ไม่ express เป็น inclusion body หรือ soluble หลังจากนั้นเราก็มาทำ lateral flow นะครับ ตอนนี้เราหลังจากทำ lateral flow เราจะได้ประมาณ5 antigen เสร็จแล้วก็ทดสอบกับซีรั่มที่เป็นโรคกับไม่เป็นโรค หลังจากนั้นเสร็จ ตอนนี้เราได้มา 3 ชุดตรวจ ตอนนี้เรา4เดือนที่ผ่านมาเรา ขอยื่นค้นพบองค์ผู้หน่อยไปกับวชตามพระราชไทยแอคแล้ว ยื่นขอเป็นเจ้าของยื่นจดสิทธิบัตรแล้วนะครับได้จาก6ตัวทั้งหมดที่ทำมาตอนนี้ อันนี้คือตัวอย่างซึ่งหลัง จากได้ recombinant protein ของพยาธิใบไม้ตับ ข้อดีของชุดตรวจนี้ก็คือ สามารถทำนายความเสี่ยง ของคนที่เป็นโอกาสที่จะเป็นโรคมะเร็งท่อน้ำดีได้ โดยตรวจแอนติบอดีในซีรั่มนะครับ ส่วน เดงกีเนี่ยเราจะทำสองระบบ detect antigen กับ detect antibody detect antigen เราก็จะดีไซน์ antibody นะครับ ได้คนจาก NS1 NS1 antibody เสร็จแล้วโคนใส่เข้าใน plasmid ก็เข้า assay line express ออกมานำ antibody ที่ผลิตได้ไป label หลังจาก label เสร็จก็ทำไป lateral flow detect ส่วน antibody เราก็ผลิต antigen spray มี antigen line control line แล้วก็ทดสอบ produce เป็น dengue strip test นี่คือ schematic ที่เราจะทำ เพื่อที่ให้เกิดองค์ความรู้ใหม่ก็ ในระดับ เชิงพาณิชย์ในสุดท้ายในเป้าหมาย goal ก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณแหล่งทุนท่านทางบช สวทช สกสว และก็ทางด้านโอ และก็ มหาลัยขอนแก่นที่ให้ infrastructure นะครับขอบพระคุณท่าน กรรมการพิจารณาทุนนะครับ ที่กรุณาสนับสนุน ผมสัญญาว่าจะทำให้ คนไข้ที่อยู่ยากไร้ได้รับการวินิจฉัยอย่างถูกต้อง กลับไปใช้ชีวิต อย่างมีความสุขกับครอบครัวกลับไปประกอบวิชาชีพ สร้างเศรษฐกิจให้ประเทศชาติต่อไป ขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณนะขอบพระคุณท่านอาจารย์ชัยนะ สำหรับท่านไหนมีคำถามนะฮะพูดคุยกับอาจารย์ได้นะครับเผื่อมีข้อสงสัย
ใช่ครับ
นะครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ ฮัลโหลได้ยินนะฮะอาจารย์วันชัยฮะ
ขอบคุณครับ
ผมมีคำถาม ในแง่ การพัฒนาการชุดตรวจวินิจฉัยของอาจารย์
ครับผม
ซึ่งเน้นมาในเรื่องของ parasite
เดงกีด้วยครับ
เดงกี parasite เดงกีซึ่ง
ครับ
ก่อนหน้านี้โครงการของอาจารย์อุไรวันก็เป็นเรื่องของ parasite เหมือนกัน จากลิงสู่คน
ครับ
ในเรื่องของมาลาเรีย
ครับผม
ผมเลยไม่ทราบว่าหากว่าอันนั้นถือว่าเป็นโรคอุบัติใหม่ไกลๆ
ครับครับครับ
ที่เกิดเป็น incident ขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ความคล่องตัวของทีมอาจารย์ที่จะพัฒนาชุดตรวจ เพื่อจะ ซึ่งตรวจในเลือดเหมือนกัน แล้วดูว่ามี parasite ที่เป็น species Plasmodium ตรงนั้น ที่กำลังวินิจฉัยอยู่ว่าเป็นสปีชีส์ไหนเนี่ยมาสู่ การที่เข้าไปเชื่อมโยงแล้วก็เกิดประโยชน์ในอนาคตเป็นอย่างไรบ้างครับ
เราทำได้ครับชุดตรวจ molecular เราทำได้ครับที่จะ detect species อย่าง knowlesi ที่จริงในลิงมีอีกอันหนึ่ง cynomolgi ในลิงซึ่งระบาดที่
ฮาโนริไซฮะ
มาลาเรียในลิงเนี่ยที่จริงแล้วมันระบาดในเมืองไพลินของเขมรเยอะมากซึ่ง ทางกลุ่มของเขตร้อนได้ identify ใน molecular แล้วเยอะแยะ และของเราทำได้นะครับแยกสปีชีส์ร่วมมือกันได้ครับที่จริงนะผมสนใจอย่างหนึ่งที่เราจะทำก็คือ microbial diversity ใน Anopheles ทำไมยุงบางตัวถึงติดเชื้อยุงบางตัวถึงไม่เป็นพาหะถ้าเรา identify แบคทีเรียบางตัวได้และเอาเข้าไปในระบบ ยกตัวอย่างเหมือนกับที่เขาทำเรื่อง Wolbachia อะไรอย่างนี้นะครับก็สามารถควบคุมได้โดยใช้แบคทีเรียที่อยู่ในธรรมชาติแล้วก็ควบคุมยุง Anopheles ที่อยู่ใน นำเป็นพาหะของ Plasmodium ดังนี้ เนื่องจากว่าฟีโนไทป์แยกกันไม่ค่อยได้กับมาลาเรียอีกครับค่อนข้างยาก
ครับ ครับก็เพียงแต่
ยินดีครับยินดีครับ
ก็คือถ้าเกิดระบาดขึ้นมา ในเรื่องของมาลาเรียจากลิงสู่คนเนี่ย
ครับ
ก็หวังว่าบทบาทของ
เชื่อมเจาะระหว่างนักวิจัยกลุ่มวิทยาสูงยินดีมากครับเพื่อ
ทีมของอาจารย์ ก็จะมีส่วนในการที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ด้วยครับ
ครับยินดีมากครับ
เป็นได้โครงการปี 68 เลยไหมฮะ <laughs> อุ๊บอิ๊บได้แบบสร้างเป็นโครงการปี
อะไรนะครับ
68 ขอจองไว้เลยได้ไหมฮะ
อ๋อพอดีเราได้ถึง71อยู่แล้วครับได้เหลือ3 ปี
3 ปี
ครับผมขอบคุณมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับครับผม
ต้องขอบคุณ
ครับผม โอเคได้ครับไม่มีคำถามเพิ่มเติมขอเสียงปรบมือนะครับให้ศาสตราจารย์ดร.วันชัยมาลีวงศ์นะครับผม
ขอบคุณครับ